เปิดผลงานของนางเอกสาวใหม่ดาวิกา นางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเปิดผลงานละครของนางเอกสาวสุดฮอต ใหม่ดาวิกา ว่าเธอคนนี้เนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง เธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกมากฝีมือนะคะ ที่ผ่านมาแล้วทุกบทบาท ถึงแม้ว่าเธอคนนี้เนี่ยจะเล่นละครมาแล้วหลายเรื่องนะคะ แต่เราเชื่อว่าคนที่ชื่นชอบเธอ และรู้จักเธอเนี่ยก็คงต้องดูละครเธอมาครบทุกเรื่องแล้วแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะคะ ใหม่ดาวิกาเธอเป็นนางเอกอิสระ เธอก็จะเล่นละครได้หลากหลายช่องนะคะ ซึ่งก่อนที่เธอจะเป็นนักแสดงอิสระเนี่ย เธอก็เคยเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดมาก่อนนะคะ เราก็เลยจะมาเปิดผลงานทั้งตอนที่เธออยู่ช่องเจ็ด แล้วก็ผลงานตอนที่เธอเป็นนักแสดงอิสระ ก็มาเริ่มกันเลย ผลงานละครเรื่องแรกของใหม่ดาวิกา ในฐานะนักแสดงจากทางช่องเจ็ด ก็คือละครเรื่องเงากามเทพ เรื่องแรกก็ได้เป็นนางเอก ละครหลังข่าวเลยนะคะ ประกบคู่กับพระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์ เรื่องแรกก็ปังเลยนะคะ แถมเรื่องนี้ยังมีกระแสคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ด้วย ตอนนั้นนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนชื่นชอบ ผลงานเรื่องต่อมาของเธอ ก็คือละครเรื่องเหนือมนุษย์ เรื่องนี้ประกบคู่กับออฟชนะพล เรื่องต่อมาก็คือละครสุดดราม่า ก็คือเรื่องดอกแก้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเราชอบมาก เธอประกบคู่กับวินทาวิน เรื่องต่อมาก็ดราม่าไม่แพ้เรื่องที่แล้วเลย ก็คือละครเรื่องมายารัศมี เรื่องนี้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มนิววงศกร ส่วนใครหลายคนเนี่ยยกให้เธอเป็นนางเอกเจ้าน้ำตา ผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องตะวันทอแสง เรื่องนี้ประกบคู่กับโดมปกรณ์ลำ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเคมีของคู่นี้เนี่ยเข้ากันมาก และการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของใหม่ดาวิกา และพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ในละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง ผลงานเรื่องต่อมาของเธอก็คือละครเรื่องกุหลาบร้ายของนายตะวัน เรื่องนี้ประกบคู่กับกันกันตะถาวร ละครเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จ คู่นี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนชื่นชอบนะคะ แล้วทางช่องเนี่ยก็ให้กลับมาประกบคู่กันอีกครั้ง โดยที่แฟนคลับอย่างเราไม่ต้องรอนาน ในละครเรื่องนางชฎา ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้ว และที่สำคัญละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องสุดท้ายของใหม่ดาวิกา ในฐานะนักแสดงจากทางช่องเจ็ดนะคะ ผลงานเรื่องแรกของใหม่ในฐานะนักแสดงอิสระ ก็คือละครเรื่องเพลิงนารีที่ออกอากาศทางช่องสาม เรื่องนี้ประกบคู่กับติ๊กเจษฎาภรณ์ ผลงานเรื่องต่อมาก็ออกอากาศกับทางช่องสามนะคะ ก็คือละครเรื่องบ่วงบรรจถร เรื่องนี้ประกบคู่กับมาริโอ และผลงานที่ออกอากาศกับทางช่องวันเรื่องแรก ก็คือละครเรื่องชายไม่จริงหญิงแท้ เรื่องนี้ประกบคู่กับเต๋อฉันทวิชช์ และก็กลับมาประกบคู่กับเต๋อฉันทวิชช์อีกครั้ง ในละครเรื่องนางสาวไม่จำกัดนามสกุล ก็ออกอากาศกับทางช่องวัน เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องรักฉุดใจ นายฉุกเฉิน เรื่องนี้ร่วมงานกับสองพระเอก ทั้งซันนี่สุวรรณเมธานนท์ แล้วก็สกายวงศ์รวี ละครเรื่องนี้นะคะ กระแสดีมาก แฟนคลับลุ้นมากว่าตอนจบแล้วเนี่ย นางเอกจะเลือกใครนะคะ เรื่องนี้ก็ออกอากาศกับทางช่องวัน ส่วนผลงานที่ออนแอร์อยู่ตอนนี้ ออกอากาศที่หน้าจอช่องวัน ก็คือละครเรื่องวันทองนะคะ ละครเรื่องนี้กระแสกำลังดีเลย ที่สำคัญเรตติ้งดีด้วยนะคะ เรื่องนี้ประกบคู่กับสองพระเอก ก็คือป้องณวัฒน์และชาคริต มาปิดท้ายกันที่ผลงานเรื่องนี้ จังหวะหัวใจนายสะอาด เรื่องนี้ประกบคู่กับพุทธพุทธิชัย แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้ลงจอนะคะ แต่มีแผนจะออกอากาศกับทางช่อง พี พี ที วี ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะลงจอเมื่อไหร่ แล้วก็มีผลงานรับเชิญด้วยนะคะ ก็คือซีรีส์เจ้าเวหา ตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า ออกอากาศทางช่อง ทู โฟร์ ยู แล้วก็ Diary Tussy The Series Season สอง ออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือผลงานละครทั้งหมดของนางเอกสาวใหม่ดาวิกา เรารวบรวมมาให้ ถ้าเกิดขาดเรื่องไหนไป ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอด้วย ละครเรื่องวันทองที่ออนแอร์อยู่ตอนนี้ทางช่องวัน ในคืนวันจันทร์และวันอังคารนะคะ กระแสกำลังดี แถมเรตติ้งก็ดีด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ ข้อมูลที่เรานำมาฝากเนี่ย ผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้เราไปเปิดผลงานละครทั้งหมดของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกให้เรารู้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้